สวัสดีครับพบกับคุณ I Hack Action นะครับในช่อง Hack Action นะครับวันนี้อยู่ในสวนนะครับก็เลยจะพาทุกคนนะครับมาดูในสวนบรรยากาศในสวนว่ามันร่มรื่นมันสวยงามขนาดไหนนะครับคลิปก่อนนี้ก็พาไปดูคร่าวๆแล้ววันนี้ เราจะไปกับเพื่อนคู่ใจก็คือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ ว่าจะพาทุกคนเนี่ยไป เยี่ยมชมบรรยากาศภายในสวนนะต้องใช้แบบรถมอเตอร์ไซค์ในการ พาชมนะเพราะเดินไม่ไหวแน่นอนเนื่องจากพื้นที่มันกว้างนั่นเองเดี๋ยวเราไปกันครับ เดี๋ยวเราไปกับเพื่อนคู่ใจของเราคันนี้นะครับนะเรามาคันนี้กันเมื่อเช้าไปกันเลยครับ บรรยากาศในสวนนะครับก็ประมาณนี้นะร่มรื่นมากๆนี่ เรามาดูผลไม้เรามาดูส้มสายน้ำผึ้งแล้วก็พันธุ์สีทองกัน นะครับไปอย่างไวๆเลยเนี่ย เพราะว่าเรา ใช้ รถนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะขึ้นเนินสักนิดนึง เนี่ย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นความร่มรื่นมากๆเลย นี่ ต้องบอกเลยว่าเราต้องใช้ มอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเดินคงเดินไม่ไหวนะครับ นี่บรรยากาศในสวนนะครับ ทางในสวนก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับขรุขระนะครับก็ประมาณนี้นะอาจจะย้อนแสงสักนิดหนึ่งมาฝั่งนี้นะ อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวรอ คนงานตัดหญ้านะครับก็อาจจะมีภาพสวยๆมาให้ดูตอนนี้ก็อาจจะเห็น นะพื้นที่เขียวไปหมดทุกพื้นที่เลยนะครับ เราก็ลัดเลาะไปตามถนนในสวนของเรานี่แหละนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนสักนิดนึงนึกว่าเป็นช่วงสายๆแล้วนะฮะ ไปกันเรื่อยๆครับยาวๆชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ลืมบอกไปนะครับในพื้นที่นี้เป็น เขตอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะครับ นี่ฮะบรรยากาศนะครับโอ้ที่เห็นเขียวๆทั้งหมดโน่นไกลๆโน่นนะครับ นี่ก็เป็นสวนส้มสายน้ำผึ้งเหมือนกันนะสวนส้มสายน้ำผึ้งเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนข้างเคียงนะเขาปลูกอินทผลัมนะครับก็ให้ผลผลิตที่สวยงามแล้วก็รสชาติอร่อยเช่นกัน นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับไปกันต่อ ช่วงนี้ส้มสายน้ำผึ้งนะยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะยังไม่สุกนั่นเองนะครับเพราะว่า จะต้อง ถึงช่วงประมาณมกรานะครับเดือนมกราก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับก็จะเก็บกันไปยาวๆเลยนะครับประมาณเดือนมกรากุมภามีนานะครับในช่วง ในฤดูเนาะในฤดูแต่ก็จะมีช่วงนอกฤดูนะครับ ไปอีกนะครับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้นะ อากาศร้อนเลยทีเดียวครับ นี่ต้องลงเนินสักนิดหนึ่งด้วยนะ ที่เห็นไกลๆนู่นก็ใช่นะครับนั่นก็เป็น ส้มสายน้ำผึ้งเช่นกันเนาะ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็พาชมบรรยากาศในสวนประมาณนี้นะครับเยี่ยมชมความสวยงามแล้วก็สดชื่นของธรรมชาตินะครับ ใน สวนผลไม้นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ